สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเองนะครับซานุทวิตเตอร์เบอร์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวฮินาตะนะครับ แล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ค่าวางฮินาตะนะครับก็ใช้เงิน500นะครับ เรามาดูการโจมตีมาเลยนะครับ ว่ามันโจมตีเป็นยังไง เป็นการ ตบ หรือเปล่า ดูใหม่นะครับ เป็นการตบแล้วเหมือนมีพายุออกมานะครับ โจมตีก็ ของเลเวล1นะครับ โจมตี 1,450 นะครับ ระยะก็ 25 นะครับ โจมตี 5.6 วินะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,101 นะครับ 111 นะครับ พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะครับ 2,950 นะครับ ท่าก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนขั้นต่อไปใช้เงินอัพ 1,100 นะครับ การโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่พลังโจมตีเท่ากับ 4,650 นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,450 นะครับ ระยะก็จะแคบกว่าเดิมนะครับ แต่จะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นการตบเร็วๆนะครับ แล้วก็พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 9,650 นะครับ ส่วนอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,250 นะครับ พลังโจมตีก็จะ 14,650 นะครับ มาอัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 2,750 นะครับ ก็จะ เปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เป็นการหมุนรอบๆนะครับ เหมือนในหนังนะครับ อันนี้โจมตีเป็น AOE นะครับ แล้วก็ ระยะก็จะเพิ่มขึ้นอีก 20 นะครับ รู้สึกว่า ขั้นที่ 4 นะครับ จะระยะจะลดลง เป็น 15 นะครับ แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 5 นะครับ แล้วเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เป็น ท่าโจมตีแบบ เหมือนในหนังนะครับ โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,000 นะครับ จะเปลี่ยนแค่พลังโจมตีนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นนะครับ เป็นกาวนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็คิดว่าถือว่า ตีเร็ว ปานกลางนะครับ แล้วแถมเป็น AOE นะครับ ก็ตรงนี้ก็ ถือว่า ใช้ลง story ได้นะครับ แต่ระยะดูสั้นไปหน่อยนะครับถ้าเกิดเราใส่ Orb เพิ่มระยะนะครับน่าจะดีกว่านี้นะครับ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไป